สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับน้ำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องครับ มาตามต่อแนวทางลาวพัฒนาสู่พี่น้อง FC ครับผม ครับ ก็รอรับชมรับฟังเด้อครับพี่น้องพิจารณาเบิ่งไปนำกันครับผม ทุกๆสำนักครับพี่น้องเนาะที่น้ำเชียร์พารวยได้นำเสนอพี่น้อง FC เก็บเป็นข้อมูลเด้อครับผมเก็บเป็นข้อมูล ตัวเด่นตัวชนเนาะพี่น้องเนาะสถิติเลขเขาดีบ่ดีสำนักใดครับผมครับ เอาคลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางของปู่ขุนเนาะพี่น้องเนาะ เลขลาวพัฒนาปู่ขุนครับผมครับ ในคลิปนี้ก็จะมี เลขของเซียนเพิ่นมาว่างตัวเลขให้ครับเพิ่นจะมาไม่กับว่าใดเนาะพี่น้องเนาะก็คือ พี่พรครับผมเลขพี่พรครับ อยากให้พี่น้อง FC ไป เบิ่งนำกันพิจารณานำกันในคลิปนี้เด้อครับผม ตัวเลข ของพี่พรครับผมแล้วก็ ปู่ขุนครับ ปู่ขุนกะ งวดว่าหันกับลุดเนาะพี่น้องเนาะครับผม เอาแนวทางกะมีเขามีรุดเป็นธรรมดาครับผมครับสู่กันไม่วันจันทร์นี้ครับผม ครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทาง ตัวเลขลาวพัฒนา ปู่ขุนครับผม ครับเก่ามาเชียร์ก็ขอกราบขอบพระคุณปู่ขุนเด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับ เก่ามาเชียร์ส่งต่อพี่น้อง FC ครับ เช่นเคยครับพี่น้องเนาะฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ในเด้อครับผมครับ อีกสำนักหนึ่งก็คือ พี่พรครับพี่น้องเนาะ น้ำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณพี่พรครับผมที่ มีแนวทางดีๆมาแบ่งปันสู่พี่น้อง FC ของ น้ำเชียร์พารวยเช่นกันครับผม ครับ เอาเพื่อว่าเป็นการเสียเวลาเด้อครับพี่น้องไป เบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะว่าสองสำนักนี้ครับผม เลขแนวทางลาวพัฒนางวดวันที่5 มิถุนายนจะเป็นตัวไหนครับผม เอาครับพี่น้องครับผม ครับ สายมือของเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ก็คือ ลาวพัฒนาปู่ขุนครับผมครับ งวดนี้ปู่ให้ วิ่งบนล่าง1กับ2ครับพี่น้องเนาะ1กับ2ครับผม ชุดวินครับ 012679ครับผมชุดวิน ชุด2ตัวบนล่างปู่ขุนว่างไว้มี01 12 17ครับผม61 19 72 67ครับพี่น้องเนาะครับ ส่วนเลข3ตัวบนของปู่ขุนมี 912 712 217 917 972 172ครับผม โอ้เลขวนๆกันเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าจะเป็น12 17ครับผม72ครับผม เลขที่วนๆนี่เด้อครับพี่น้องของปู่ขุน ครับ มาทางเลขพี่พรครับผมขวามือนี่ครับผม เป็นสะพานบุญครั้งแรกครับพี่น้องเนาะ เอามา ว่างในคลิปเดียวกันกับปู่ขุนครับผมเพราะว่า เพิ่นบ่ได้ให้สัมผัสทั้งสอง สำนักนี้ครับผม เด่นบนล่าง7กับ8รอง หรือว่าตัวประกบก็ว่าได้เนาะพี่น้องเนาะ5 6 9ครับผม จับคู่75 76 79 78 69 85ครับผม59 86 89 56ครับพี่น้องเนาะ รู้สึกว่าสิวนเลขกันอยู่ในนี่แหละครับผมครับ6 5 6 7 8 9เนี่ยครับผมจับวินกัน ครับตัวเน้นของพี่พรมี75 79 78 85ครับผม ตัวกันเด้อครับผม45 48ครับผม และเบิ้ลกันเบิ้ลเนาะพี่น้องเนาะเลขออกวันจันทร์77 88ครับผม เอาครับพี่น้องเนาะพิจารณาเบิ้ง เป็นแนวทางครับผม สองสำนัก มัดรวมกัน พัฒนาปู่ขุนกับพี่พรครับผม ลองเบิ่งเด้อครับพี่พรมาใหม่ครับพี่น้องเนาะ ครับปู่ขุนกับพี่น้อง FC รู้จักกันอยู่แล้วครับผม เลขวิ่งเดินดีแต่ว่าช่วงนี้ เพิ่นน่าสิหลุดประมาณ2งวดแล้วครับผม จังใดกะมาตามกันต่อครับพี่น้องเนาะเลขปู่ขุนสิบ่หลุดเกิน2งวดครับผม งวดนี้1กับ2ครับผมปู่ขุน แคปหน้าจอไว้เด้อครับพี่น้อง ครับ ครับ ก็ลองมาเบิ่ง เป็นข้อมูลก่อนเด้อครับผมเปรียบเทียบกับอีกหลายๆสำนักที่จะตามมาครับพี่น้องเนาะบ่ว่าจะเป็นพ่อบางพีครับผม พ่อเจริญศิลป์กำลังมาแรงครับพี่น้องเนาะกำลังเดินดีแล้ว พี่สาวเกาหลีครับผม กำลังฮอตเลยครับพี่น้องเนาะพี่สาวเกาหลี จับคู่กับพ่อเจริญศิลป์ขนาดเลยครับผม พี่ประกายกะ เฉียดทีละเตี่ยมครับพี่น้องเนาะก็จังใดกะ สู่กันต่อครับผม แล้วก็พ่อแสวงได้ครับพี่น้องเดี๋ยวเก่ามาเชียร์สีตามมาให้พี่น้อง FC เยอะครับผมพ่อแสวงแล้วก็ ปู่ลพบุรีครับผมเป็นแนวทางเบิง เสี่ยงโศกเสี่ยงดวงเบิงครับพี่น้องเนาะลาวพัฒนา ครับตามกันต่อสู่กันต่อครับผม พ่อได้ นิดๆน้อยๆครับพี่น้องเนาะบนต้องเล่นหลายครับผมเพราะว่ามีตั้ง3มื้อครับผมครับมีตั้ง3วันจันทร์พุธศุกร์ ไปเรื่อยๆครับพี่น้องเนาะ ได้คาปลาทูคาไข่ครับเพราะว่า ก็ยังดีครับผมไปเรื่อยๆครับพี่น้องเนาะ มี3มื้อให้เล่น ครับลาวพัฒนาครับ นี่ก็มา ให้พี่น้อง FC เบิ่งเป็น 2 สำนักแรกเลยครับผม ครับ ก่อนที่จะตามต่อก็คือเลขของพ่อเจริญศิลป์หรือว่าพ่อบางพีครับผม เป็นลำดับต่อไปครับพี่น้องเนาะ ครับ พิจารณาไว้เบิ่งเป็นแนวทางเบิ่งเด้อครับผม เอาไปเบิ่งกันอีกครั้งหนึ่งเนาะครับผม ชมกันอีกครั้งหนึ่งครับ นี่แหละครับพี่น้อง ลาวพัฒนาปู่ขุนครับ ลาวพัฒนาพี่พรครับผม เพราะว่าพ่อเจริญศิลป์นี่ให้สัมภาษณ์เด้อครับพี่น้อง พ่อให้สัมภาษณ์อยู่ครับผม ก็เลยบ่ได้มาเว้าร่วมกับปู่ขุนคือแต่เก่าครับพี่น้องครับ ปู่ขุนก็เลยจะมาร่วมกับอีกสำนักอื่นๆครับผม พอดีพี่พรเพิ่นก็ส่งตัวเลขมาให้ อยากมาเป็นสะพานบุญให้พี่น้อง FC ครับผม อยากแบ่งปันครับพี่น้องเนาะ ลองพิจารณาเบิ่งเลขของเพิ่นครับผม เพิ่นบ่ได้ให้สัมภาษณ์ก็เลยมาร่วมกันกับเลขปู่ขุนในคลิปนี้แหละครับผม ครับ เลขลาวเด้อครับพี่น้อง พิจารณาเบิ่งเอาครับ เอา ท้ายคลิปนี้นำเชียร์พารวยก็ขออวยพรให้พี่น้อง FC โชคดีครับผม ถูกหวยรวยเงินไปนำกัน ลาวพัฒนาครับพี่น้องเนาะ วันจันทร์ครับผม 2 ทุ่มครึ่งครับ สำหรับคลิปนี้เก็บเป็นข้อมูลไว้เด้อครับพี่น้อง เอาไว้พิจารณาเปรียบเทียบหลายๆสำนักครับผม ครับ ก็ขอให้พี่น้อง FC โชคดีครับผม ถูกหวยรวยเงินไปนำกัน 5 มิถุนายน 66 สวัสดีครับ